ข้อ 6 นะคะ หน้า 85 เรามาดูโจทย์นะคะ เขาบอกว่า บริษัทอินเตอร์เทคจำกัด เสียงอีนี่คืออะไร บริษัทอินเตอร์เทคจำกัดนะคะ ต้องการกำหนดรหัสประจำตัวพนักงาน ซึ่งประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ1ตัว แล้วก็ตัวเลขอีก4ตัว เขาถามว่าบริษัทแห่งนี้จะมีรหัสประจำตัวพนักงานทั้งหมดกี่รหัส ในที่นี้ตัวอักษรมันคือตัวอักษรภาษาอังกฤษไง ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เราก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ลูก ตัวอักษรภาษาอังกฤษช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเลขอีก4ตัว ควรจะเขียนว่าเป็นเลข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 อย่างเงี้ยเนาะ ตามวิธีการคิดของเรา ตัวอักษรเนี่ย อักษรภาษาอังกฤษมันมีทั้งหมดกี่ตัว ตอบ เปิดไมค์สักคนแล้วก็ตอบ
24 ค่ะ
ภาษาอังกฤษหนึ่ง
24 หรือ 26วันนี้
26ก็ได้ค่ะ
<laughs> A ถึง Z น้องเป็นถามน้องใหม่ A B C D E F G ไปท่องใหม่เลย ตัวอักษรมันจะมีทั้งหมด 26 ตัวนะคะลูก 26 เราจะลงว่า A B C ถึง Z มันลงได้หมดเลยค่ะ ตัวอักษรด้านหน้า ต่อมาเลขเขาบอกว่าต้องไม่ซ้ำกัน ครูถามว่า เวลามันเป็นตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรเคยเห็นรหัสมันจะเป็น A 0085 อะไรอย่างเงี้ย ตัว A ตัวเลขเลข0มันสามารถใช้ได้ถูกไหมคะ แต่เขาบอกว่าเลขห้ามซ้ำกัน แปลว่าเลข0เนี่ย เลข0มันก็สามารถใช้ได้นะคะ แปลว่าเราจะมาลงเลขตัวแรกตรงเนี้ยว่าได้กี่วิธี เลขมันเป็นเลขโดด0ถึง9ใช่ไหมคะ0ถึง9ก็คือมี10ตัวใช่ไหม10ตัว แต่เขาบอกว่าห้ามซ้ำกัน แปลว่าเลขถัดมาตัวนี้ก็จะเหลือแค่9ตัว เพราะว่าไปหักเลข0ถึง9ที่ใส่เอาไปในหลักแรกออก1ตัว มันก็เหลือแค่9ตัวใช่ไหมคะ ทันไหมเนี่ย เลขถัดมา มันก็จะไปหักเลขที่เอาไปใส่ในรหัสเลขอันแรกกับอันที่2ใช่ไหมคะ พอเลขอันที่3มันก็จะเป็นเหลือแค่8เหลือแค่7เสร็จแล้วจำนวนวิธีทั้งหมดเขาก็จะกลับจับคูณกัน นี่ตัวเลขนะคะ เราก็ไปชึบชึบชึบถ้าเลขเยอะๆก็อนุญาตให้กดเครื่องคิดเลขได้นะคะ เพราะว่าเรากดเก่งอยู่แล้วนะใช่ไหมเวลาให้คิดเลขนี่โอ้ยกดเก่งใช่ไหมจำนวนวิธีเท่ากับ 131,040 วิธี อันนี้คือให้หาตัวเลขนะคะ คือรหัสมันเยอะใช่ไหมเหมือนรหัสประชาชนเราอะ รหัสประชาชนเรามีทั้งหมดกี่หลัก กดไมค์แล้วตอบหน่อย
13ค่ะ
13หลักแปลว่ามันเยอะมากไหม
เยอะมาก
เยอะ
ที่มันจะสามารถจำแนกคนเท่าไหร่60กว่าล้านคนในประเทศไทยเราใช่มันเยอะมาก
เยอะ เยอะ
13หลักใช่ไหมคะนั่นแปลว่าเลขมันยิ่งได้เยอะมาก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 เลย แค่นี้มันยังได้ทั้งเท่าไหร่เนี่ยเป็นแสนใช่ไหมลูกแปลว่าไอ้13หลักเนี่ยโอ้โหซุปเปอร์เยอะเลยนะคะมันก็จะสามารถจำแนกคนได้ นะคะก็คือ คนหนึ่งคนในประเทศก็มีเลขประจำตัวประชาชนแค่รหัสเดียวอันเดียวเนาะคราวนี้มาดูข้อ2ค่ะ เขาบอกว่ารหัสประจำตัวพนักงานมีเลขซ้ำกันได้ถ้ามีซ้ำกันได้แปลว่า อันนี้เป็นรหัสเนาะ ครูเขียนเหมือนหัวด้านบนว่าอันแรกเป็นตัวอักษร ซึ่งตัวอักษรเนี่ย เราก็จะได้รหัส A ถึง Z 26 ตัวเหมือนเดิมนะคะแต่คราวนี้เลขซ้ำกันได้แปลว่ามันจะเป็น A 0 0 0 8 อะไรเงี้ย เลขซ้ำกันได้แปลว่าตรงนี้มันจะลงได้ทั้งหมด10วิธีตรงนี้ก็10ใช่ไหมลูก10 10อย่างนี้เลย ใช่ไหมคะเสร็จแล้วจำนวนวิธีทั้งหมดเราก็จับคูณกัน เนี่ยเราก็จับคูณกัน นะคะมันก็จะได้ เท่าไหร่คูณคูณคูณ
260,000ค่ะ
ใช่260,000ถูกต้อง ก็ตอบ260,000ตอบเป็นตัวเลขได้260,000วิธีหรือรหัสก็ได้นะ จำนวนวิธี อันนี้คือสำหรับข้อ2นะคะ อันนี้คือสำหรับข้อ2ต่อไปข้อถัดไป มาดูข้อ7อันนี้เขียนทันเนาะ ข้อ7ข้อ7เขาบอกว่านักท่องเที่ยว2คน ช่วงนี้โควิดนะคะไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนมาที่นี่ได้หรอก <laughs> เราก็ท่องเที่ยวอยู่บ้านกับตู้เย็นใช่ไหมเนาะ ใช่ไหมไปเที่ยวที่ไหนอยู่บ้านกับตู้เย็นกับเตียงนอน กับที่ไหนอีก ท่องเที่ยวที่ไหนอีกห้องครัว
ในฝัน ในฝัน
ฮะ
ห้องน้ำ
ในฝันห้องน้ำ เรา เรียนที่บ้านนี่มันก็อีก อารมณ์หนึ่งเนาะ สรุปแล้วชอบอยู่บ้านหรือไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนมากกว่าค่ะ
หนูชอบอยู่บ้านหนู หายได้
อยู่บ้านมันเรียนไม่รู้เรื่อง
โมคะ อยู่บ้านไม่เรียนไม่รู้เรื่องแล้วอยู่โรงเรียนเรียนรู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้เรื่อง
อยู่โรงเรียนมันได้
ไม่รู้เรื่อง
เหมือนกัน
ตังค์
เหมือนกัน
น้อยกว่าค่ะ มีเพื่อน อยู่โรงเรียนก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อ๋อ
อยู่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง
ถ้าอยู่โรงเรียนบางทีเพื่อนเรามันชวนคุยไงใช่ไหมล่ะทีเรื่องมันชวนคุย
ไปโรงเรียนได้ตังค์ครับ
โอ้ไปโรงเรียนได้ตังค์อยู่บ้านไม่ได้ตังค์
ได้ค่ะครู
อ๋อถ้าใส่ชุดนักเรียนปุ๊บได้ตังค์ทันทีใช่ไหมถ้าใส่ชุดนักเรียน
ใช่
ถ้าหนูได้หนูมีรายได้
ถ้าใส่ชุดเล่นหรือชุดนอนน้ำไม่อาบนี่ไม่ได้ตังค์ <laughs> โอ้ยเด็กน้อย
วันละ 150หักไป14 วัน
วันละ150เหรอโอ้ กูไปโรงเรียนครูได้วันละ50 บาทแต่มันคนละยุคกันแล้วเนาะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกเราก็ได้เรียนสัก2 สัปดาห์พอ เนอะไม่ต้องติดยาวหรอก
ถ้าใส่ชุดนักเรียนอยู่บ้านจะได้เงินไหมคะ
นั่นน่ะสิแม่คง
<laughs>
ว่าเออเนาะ แม่ไม่ให้เงินแล้วแม่ยังหักเงินเราอีกนะ เพราะว่าใส่ชุดนักเรียนทำไมเปลืองไม่ต้องให้ซักให้รีดซักผ้ารีดผ้าเองไหมอะ ซักผ้ารีดผ้าเองไหมถามก่อน
ค่ะ ทำเองค่ะ
แม่ ให้ทำเองแต่ไม่ทำแม่ก็เลยต้องทำให้ค่ะครู
อุ้ยไม่ได้ลูกม.ปลายแล้วถ้าเด็กประถมยังว่าอยู่ว่าแบบรีดผ้าไม่เป็น
ครูไม่ครูหนูบอกแกว่าเนี่ยมันใส่เสื้อกันหนาวไม่ต้องรีดก็ได้มันทับไม่มีใครเห็นหรอกแล้วแกก็รีดให้
ถ้ารีดผ้าไม่เป็นอะไรเงี้ย แกก็รีดให้อยู่ดี
ของหนูเขาก็ไม่รีดให้หรอกถ้าพูดอย่างนั้น
ไม่ ปีใหม่เอาใหม่ซักเองรีดเอง
ทำเองอยู่ค่ะครูบาง
นะซักเองรีดเอง ทำเองถ้าแม่จะทำไม่เป็นไรแม่หนูอยากช่วยแม่ค่ะตัว
เอ๊ะจะตอบ
ได้เงินเพิ่มเด้
อย่างนี้ล่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรแม่แม่ทำงานเยอะแล้วหนูอยากช่วยแม่บ้าง อะไรเงี้ยนะโอ้แม่ปลื้มใจเลย
เองแต่ว่าไม่รีดค่ะครูซักแล้วก็สลัดแล้วก็ใส่เลย
โอ้ยแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวทับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออเอา ตามสถานการณ์ค่ะ มาต่อไปนี้เราจะเป็นคนใหม่ที่ ช่วยเหลืองานพ่อแม่งานบ้านไหนทำได้ทำไปเนาะ
สกปรก
ล้างจาน ซักผ้ารีดผ้าถูบ้านอะไรง่ายๆทำเอง บางคนทำกับข้าวเป็นมีฝีมือก็ไปช่วยแม่ทอดไข่อะไรเงี้ย แต่ว่าครูล้างถ้วยเก่งครูก็จะล้างจานช่วยแม่เมื่อก่อน ครูมีหน้าที่ล้างจานพี่ชายกรอกน้ำอะไรไปอย่างนี้แหละ นะมาดูข้อ7ต่อเรา นักท่องเที่ยว2คนนะคะแล้วก็มีหัวหน้าทัวร์ รอขึ้นแท็กซี่ที่สนามบินนะคะเดี๋ยวนี้แท็กซี่ก็น่ากลัวขึ้นมาได้เดี๋ยวติดโควิด ถ้ามีรถแท็กซี่มาจอดรอผู้โดยสาร4คันนะคะแล้วนักท่องเที่ยวและหัวหน้าทัวร์เนี่ยจะเลือกรถแท็กซี่ได้กี่วิธีถ้า อันแรกแต่ละคนจะนั่งแท็กซี่คันไหนก็ได้ เราจะแยกคิดว่าอย่างนี้หรอก แยกคิดว่าอย่างนี้ มีใครเนี่ย นักท่องเที่ยว2คนแล้วก็หัวหน้าทัวร์ใช่ไหมคะครูเขียนตรงนี้ว่าเป็นหัวหน้าทัวร์ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอีก2คนนททนักท่องเที่ยวแล้วกันนักท่องเที่ยวคนที่1นททนักท่องเที่ยวคนที่2มาเรามาเลือกขึ้นแท็กซี่กันเหรอ ให้หัวหน้าทัวร์เลือกก่อน หัวหน้าทัวร์เลือกขึ้นแท็กซี่ได้กี่วิธี มันมีรถแท็กซี่อยู่4คัน มันเลือกได้
สี่วิธีหรือเปล่า
สี่วิธีค่ะ
ค่ะใช่4วิธี หัวหน้าทัวร์ขึ้นได้4วิธีนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าแต่ละคนจะนั่งแท็กซี่คันไหนก็ได้
ก็สี่วิธีเหมือนกัน
ใช่ก็4วิธีเหมือนกัน นักท่องเที่ยวคนที่2ก็4วิธีเหมือนกันจำนวนวิธีทั้งหมดเราก็จับคูณกันนะ จับคูณกัน คูณกันได้เท่าไหร่ อันนี้ก็กำลังอัดไปด้วยอ่ะคูณกันได้เท่าไหร่เนี่ย
สอง
4คูณ4คูณ4คูณคูณคูณ
เอ้ย
คูณ
ไม่รู้ก็มา
สามสอง
สี่
คูณในใจคูณนอกใจ
สามสองหรือเปล่า
4คูณ4คูณ4 4 4 16
สี่ค่ะ64
จับคูณ4
คุณอ่ะ
คูณอ่ะบักหลายเท่าไหร่
64
64 ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยดูสุดคูณเสย
หนูพูดเหล็กกับ
64เอ้ยไม่ใช่
ดูสุดคูณเสยดูอะไรเมื่อกี้ดูตัวทดแต่
64
ตอบ 64วิธีถูกต้องค่ะ64วิธี
14
เรียนแบบนี้มันก็มีปฏิกิริยาดีเนาะแบบ ใช่ค่ะมันไม่เหงา เราก็ ออนสัก1วันแล้วกัน เนาะเรียนแบบซูมสัก1วัน มีใครขอเข้าอีกไหมนี่ดูซิ ใครตกสำรวจ นอกนั้นยังไม่ตื่นอีกเท่าไหร่6คน ครูจะเช็คในไลน์ ในแชทเด็กๆเด็กๆใครยังไม่พิมพ์ชื่อเลขที่ในแชทมาให้พิมพ์มานะลูกนะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะพิมพ์ ในแชทมา นี่แหละ ครูเช็คชื่อในแชทมา ต่อมา มาดูรถแท็กซี่แต่ละคันมีผู้โดยสารเพียงคนเดียวแปลว่าเขาจะนั่งซ้ำคันกันไม่ได้ใช่ไหม เอาสีชมพูดีกว่า ซ้ำกันไม่ได้แปลว่า คนแรกวรัญญาอ๋อมาละ คนแรกก็คือหัวหน้าทัวร์ หัวหน้าทัวร์เลือกขึ้นรถได้กี่วิธี
สี่ค่ะ
4วิธีค่ะนักท่องเที่ยวคนที่1
สามค่ะ
ห้ามซ้ำคันกันใช่มันก็จะเหลือแค่3ก็คือหักแท็กซี่ออกคันหนึ่งอันนี้ก็จะเหลือ2คูณกันเป็น
สอง
เท่าไหร่
24ค่ะ
24ค่ะ
24วิธี ถูกนะคะ ถูกต้องถูกต้อง ได้เนาะ ต่อไปข้อ3น่ะนักท่องเที่ยวแต่ละคนต้องนั่งรถแท็กซี่คันเดียวกับหัวหน้าทัวร์ ยังไงยังไง คนนี้เป็นหัวหน้าทัวร์ หัวหน้าทัวร์ แปลว่า หัวหน้าทัวร์เลือกขึ้นคนแรก เราคิดแบบหัวหน้าทัวร์เลือกขึ้นคนแรกก่อน หัวหน้าทัวร์เลือกขึ้นแท็กซี่ได้
สี่วิธี
4วิธีเสร็จแล้วนักท่องเที่ยวคนที่1คนที่2เขาบอกว่าต้องนั่งรถคันเดียวกันกับหัวหน้าทัวร์แปลว่าอะไร ถ้าหัวหน้าทัวร์เลือกคันนี้นักท่องเที่ยวก็ต้องไปนั่งคันนี้นักท่องเที่ยวอีกคนนึงก็ต้องไปนั่งคันนี้นึกออกไหมคะแปลว่าเลือกได้แค่วิธีเดียว
หนึ่ง
ก็คือเลือกคันที่หัวหน้าทัวร์เลือกไม่ว่าหัวหน้าทัวร์จะไปเลือกคันไหนก็ต้อง เลือกตามนะคะแปลว่านักท่องเที่ยวคนที่สองเนี่ย นักท่องเที่ยวคนแรกนทท2ก็เลือกได้แค่วิธีเดียวนักท่องเที่ยวคนที่สองก็เลือกได้แค่วิธีเดียวเหมือนกันค่ะก็คือต้องขึ้นคันเดียวกันกับหัวหน้าทัวร์ จะตอบ4วิธีนะ จะตอบ4วิธี ได้เนาะ ต่อไปข้อ4ค่ะ เดี๋ยวถามก่อน ถัดจากคาบครูนี่คาบอะไรคะอาจารย์นัดหรือเปล่า
นัดค่ะน่าจะค่ะ
11 โมงนี่ใช่ไหม
ค่ะ
11:05 น.นี้ใช่ไหมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปแบบ ก็มันจะตัด40 นาทีก็คือตามนี้แหละนะคะตามเวลานี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวครูจะส่งคลิปให้ คลิปไอของเรื่องถัดไป เอ๊ะคุณครูต้องสอนเรื่องการเรียงสับ ต้องสอนเรื่อง factorial นี่นะ เรายังไม่เรียน factorial ต้องนัดออนไลน์อีกรอบนึง เรามีพุธกับพฤหัสใช่ไหมลูก พฤหัสกับศุกร์
ใช่ค่ะ
พฤหัสกับศุกร์โอเคดูนักท่องเที่ยวแต่ละคนต้องนั่งรถแท็กซี่นะคะคนละคันกับหัวหน้าทัวร์ คนละคันกับหัวหน้าทัวร์ แปลว่า หัวหน้าทัวร์ หัวหน้าทัวร์ ขึ้นได้4วิธีใช่ไหมคะแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
ปิดโลด
ได้สาม
ใช่นักท่องเที่ยวนั่งได้3เพราะว่า หัก คันที่หัวหน้าทัวร์ขึ้นนะคะออกเพราะว่าเขาต้องไม่ไปนั่งซ้ำกันแต่ว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวคนที่1กับคนที่2เนี่ย ไม่อัปเกรดนะ end within 10 นาที ไม่อัปเกรด ปิดไปเสียตังค์ จับคูณกันเป็นเท่าไหร่6 4
36ค่ะ
36 วิธี36วิธี ได้เนาะ ต่อไปข้อ8ค่ะทิติจัดหนังสือใส่กล่องจำนวน6กล่องนะคะเพื่อนำไปบริจาค โดยแต่ละกล่องมีหนังสือต่างประเภทกัน ถ้าสถานที่รับบริจาคมีทั้งหมด9แห่ง ทิติจะมีบริจาคกี่วิธี ในที่นี้เราคิดตาม หนังสือ6กล่อง นะคะเรายึดไอ้กล่องหนังสือเป็นหลักที่เราจะเอาไปบริจาคเนี่ย ยึดกล่องหนังสือเป็นหลัก6กล่อง อันนี้กล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3กล่องที่4กล่องที่5กล่องที่6เรายึด6กล่องนะคะแล้วก็มีสถานที่รับบริจาคอยู่9แห่งอ่ะ อันแรกเขาบอกว่า สถานที่9แห่งไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมแปลว่ากล่องที่1เนี่ยเขาเอาไปบริจาคที่ สถานที่บริจาคไหนก็ได้ใน9แห่งนี้กล่องแรก ถือกล่องแรกไปบริจาคตรงไหนก็ได้9กล่อง9แห่งนี้นะคะ เรายึด กล่องหนังสือเป็นหลัก แล้วก็หยิบไปบริจาคนะ กล่องที่2ก็ไปบริจาคที่ไหนก็ได้แปลว่ามันซ้ำกันได้ซ้ำที่ได้นะ มันจะเป็น9คูณ9อย่างนี้เลย เนี่ย มันจะจับคูณกันนะคะคูณกัน ถ้าตัวเลขเยอะๆแบบนี้ครูให้เราติดค่ายกกำลังไว้ได้ต้อง9กำลัง6ถ้าเป็นข้อสอบ มันก็จะติดค่าเลขยกกำลังไว้อย่างนี้หรอก9คูณกัน6ตัวก็คือ9ยกกำลัง6นะคะ9ยกกำลัง6ต่อไปค่ะข้อ2กล่องหนังสือแต่ละใบต้องนำไป บริจาคให้สถานที่รับบริจาคโดยไม่ซ้ำแห่งกัน ไม่ซ้ำแห่งกัน คำว่าไม่ซ้ำแห่งก็คือยังไง
ลบ ลดลงทีละแห่ง
ใช่ค่ะกล่องใบที่1ได้9แห่งกล่องใบที่2ไม่ซ้ำกันก็คือจะเหลือแค่8แห่ง กล่องใบที่3ที่4ที่5มี6กล่องแต่ของก็จะเป็น9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4ถ้าเป็นตัวเลขเขียนอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องหาค่านี้เลข4หาค่าออกมาค่ะ เราคูณกันจับคูณกันเป็นเท่าไหร่ ก็ไปนี่กดกดกดได้ 60,480 วิธี โอเคไหมอันนี้คิดตามกล่องยึดกล่องเป็นหลัก ยึดกล่องเป็นหลัก ต่อไปข้อ3ค่ะ ทันเนาะกล่องหนังสือทุกใบต้องนำไปบริจาคให้สถานที่รับบริจาคแห่งเดียวกัน คิดว่าไงคิดว่าไง สถานที่บริจาคกล่องเดียวกัน
เก้า ทีค่ะ
ใช่มันมีอยู่9ที่ก็คือเอาทั้ง6กล่องเนี้ย ไปบริจาคไว้ที่เดียวกันเลยค่ะแปลว่ากล่องที่1บริจาคไหนก็ได้ใน9ที่แต่ว่ากล่องที่2 3ก็ต้อง เอาไปบริจาคตามกล่องที่1อ่ะว่าบริจาคที่ไหนได้แค่1วิธี เนี่ยมันก็จะเป็น9วิธี9วิธี อันนี้จะตอบ9วิธีนะคะ โหช่วงแรกมันเยอะอะ แปลว่าครูต้องอัดคลิปเรื่อง factorial เอาเป็นว่าเรื่อง factorial ครูจะอัดคลิปให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะนัดออนไลน์วัน
ค่ะ
ศุกร์เหรอ พฤหัส เรามีพฤหัสมันจะโดนคาบเช้าๆหน่อยมั้ง9 โมงนี่เราตื่นมาหรือยัง9 โมง
ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วก็ได้
ครูนัดออนวันพฤหัสดีกว่า นัดออนไลน์วันพฤหัสหน้าในคาบเนาะเดี๋ยวจะนัดไว้ พฤหัสในคาบ 9:15 น. ได้อยู่ พฤหัสมันเป็นคาบ2นี่แหละ นะคะเพราะว่าวันศุกร์เดี๋ยวมันใกล้เกินหมายถึงว่ามันใกล้จะเปิดเรียนเผื่อเราได้หยุดแค่2 สัปดาห์อย่างเงี้ย เดี๋ยวครูนัดวันพฤหัสมาออนไลน์นะคะ ไอ้เรื่องแฟกครูจะอัดคลิปให้แล้วเราดูคลิป แล้ววันพฤหัส มาคุยกันว่าครูคะแฟกอันนี้หนูยังไม่เข้าใจอะไรข้อไหนอย่างเงี้ยค่อยได้มาถามแต่ต้องดูคลิปก่อนไม่ใช่ไม่ดูแล้วก็มาถามอย่างเดียวครูไม่สอนใหม่ นะคะเพราะว่ามันช้าเพราะว่าเราต้องรู้เรื่องแฟกก่อนแล้วก็เราจะได้ไปดูคลิปไอ้พวกการเรียงสับเปลี่ยนนะคะถ้ามันเปิดเทอมมาปุ๊บเราก็จะได้เรียนทันห้องอื่น เนาะเอางี้ไปก่อนแต่ว่าวัน พฤหัสเราจะนัดกันเพราะว่ามีอะไรจะได้มาถามในนี้แหละนะคะ มาต่อมาข้อ9ค่ะ มาดู โอ้ยผู้ใดนี่เพิ่งมาเนี่ย เพิ่งตื่นนะเดเนี่ยค่ะเนี่ย paper cup นี่ผู้ใด รายงานตัวมาเลย paper cup เนี่ย มาดูบัตรคอนเสิร์ตค่ะ ซิลินต้องการจองบัตรคอนเสิร์ต เหลืออีก4 นาที เหลืออีก4 นาทีมันจะตัด ซิลินต้องการจองบัตรคอนเสิร์ต จำนวน4 ใบ ถ้ามันตัดเดี๋ยวครูจะอัดคลิปต่อนะค่อยดูคลิปเอา ซิลินต้องการจองบัตรคอนเสิร์ตจำนวน4
ค่ะ
ใบโดยคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ มีโซนให้เลือกโซน A โซน B โซน C โซน D ซิลินจะจองบัตรคอนเสิร์ตได้กี่วิธีถ้าไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม นับเป็นโซนค่ะ A B C แต่ว่ามีอยู่4 โซน
สามเอา
แปลว่าบัตรที่1เราก็เอาไปจองได้ทั้ง4โซนนี้ถูกไหมคะ ได้4 วิธี
ค่ะ
บัตรที่2ก็จองโซนไหนก็ได้เหมือนกันได้4วิธี บัตรที่3บัตรที่4เหมือนกันค่ะ4วิธีหมดเลย4คูณ4คูณ4คูณ4เป็นเท่าไหร่
64
ไม่
64เยอะกว่านั้น เท่าไหร่
256ค่ะ
ค่ะ
256วิธี โอเค
อ๋อ มันคูณสามค่ะเราคูณยังไม่เสร็จ
ใช่คุณยังไม่เสร็จ ต่อมา ข้อ2ต้องการจองบัตรคอนเสิร์ตต้องการจองบัตรคอนเสิร์ตทุกโซนโดยที่แต่ละบัตรต้องไม่ซ้ำโซนกันแปลว่าบัตรที่1ก็จองได้4โซนโซนไหนก็ได้ A B C แต่ว่าห้ามซ้ำโซนแปลว่าบัตรที่2ก็เหลือแค่3 4 3 2 1ใช่ไหมคะจับคูณกันเป็นเท่าไหร่
24ค่ะ
24วิธี ข้อนี้ตอบ24วิธี นะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะต้องการจองบัตรคอนเสิร์ตใบที่1ให้อยู่โซน A แปลว่าใบที่1เนี่ยต้องอยู่โซน A ทั้งนั้น เท่านั้น แปลว่ามันก็จะจองได้แค่วิธีเดียว ก็คือโซน A เท่านั้นนะส่วนใบที่2กำหนดว่า เขาไม่ได้กำหนดว่าต้องห้ามซ้ำหรือไม่ซ้ำถูกไหมแปลว่าใบที่2เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ทั้ง4โซน ใบที่3ก็ได้ทั้ง4โซน4โซนจับคูณกัน
64ค่ะ
64วิธี ต่อ64วิธี ได้เนาะไปข้อ4ข้อ4ต้องการจองบัตรคอนเสิร์ตให้อยู่ใน ใบที่4ให้อยู่ในโซน C อันนี้บัตรใบที่4
เหมือนเดิม
ให้อยู่ในโซน C แปลว่าได้โซน C โซนเดียว ก็คือได้แค่วิธีเดียว นี่ fix อันนี้ก่อนเสร็จแล้วบัตรอื่นๆไม่ได้ fix แปลว่าจองได้ทั้ง4โซน คูณกัน เป็น
64ค่ะ
64วิธีเช่นเดียวกันนะคะ ได้แล้ว โอเคเนาะ โอ้เยอะจังเลย
เหลืออีกนาทีเดียวค่ะครู
1นาทีเท่านั้นเอาโยนเหรียญได้สักข้อหนึ่งดู โยนเหรียญ นาทีเดียว มาโยนเหรียญมีเหรียญบาท1เหรียญ ให้โยน3ครั้ง เวลาเราโยนเหรียญมันก็จะออกอะไรคะหัวกับ
แล้วก้อย
ก้อยใช่ไหมใช่เราก็จะนับว่าโยนเหรียญครั้งที่1ได้หัวกับก้อยคือได้2วิธีครั้งที่2ได้หัวกับก้อยครั้งที่3ได้หัวกับก้อย
ก้อย
ใช่ไหมคะมันก็จะได้ทั้งหมด6 2คูณ2คูณ2
8ค่ะ
เป็น8แบบหรือ8วิธีนั่นเอง8แบบเขาอยากได้คำว่าแบบใส่แบบให้เขา8แบบ ต่อมาโยนเหรียญครั้งที่2หงายหน้าก้อย ครั้งที่2หงายหน้าก้อย ต้องออกก้อยเท่านั้น แปลว่าได้แค่วิธีเดียว ต้องออกก้อยเท่านั้นส่วนครั้งที่1กับครั้งที่3เนี่ยออกหัวหรือก้อยก็ได้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็เลยจะตอบว่า
สี่ ค่ะ
4วิธีนะคะ ข้อ3โยนเหรียญครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหงายหน้าแบบเดียวกันคำว่าหงายหน้าแบบเดียวกันมันจะเป็นอย่างนี้หรอ ถ้าออกครั้งที่1ครั้งที่1มันออกหัวหรือก้อยก็ได้ แต่ครั้งที่3อ่ะ มันจะ